สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องวงจรผสมแบบขนานรวมอนุกรม จะเป็นยังไงไปดูกันค่ะ วงจรผสมเป็นการนำตัวต้านทานมาต่อกัน ในลักษณะที่มีทั้งการขนานและอนุกรม แต่ในวันนี้นะคะ เราจะเรียนในแบบที่โครงสร้างหลักเป็นแบบขนาน และมีอนุกรมอยู่ภายใน ถ้าเราดูจากในรูปจะพบว่า R3 ต่อขนานกับ R2 และต่อขนานกับ R1 เพราะว่าตรงจุดต่อของ R2 กับ R3 อะค่ะ แล้วก็จุดต่อระหว่าง R1 กับ R3 มีลักษณะเป็น3แยก แสดงว่าเป็นการต่อแบบขนาน และ R1 กับ R2 เป็นเส้นตรง เป็นเส้นเดียว แสดงว่ามีการต่ออนุกรม ดังนั้นจึงทำให้รู้ว่าวงจรในรูปเป็นแบบผสมค่ะ เมื่อเราเห็นว่าวงจรนี้เป็นขนานครอบอนุกรมไว้ จึงมีวิธีการคิดค่าความต้านทาน คล้ายกับแบบของวงจรขนาน สูตรการหาค่าความต้านทานนะคะ 1 ส่วน R รวมเท่ากับ ทีนี้เรามาดูที่สาขาแรกนะคะ สาขาแรกมีตัวต้านทาน 2 ตัวต่ออนุกรมกัน เราจึงเป็น 1 ส่วนด้วย R 2 ตัวนั้นบวกกัน สาขาที่ 2 มีแค่ R3 ตัวเดียว จึงเป็นบวก 1 ส่วน R3 ค่ะ จากนั้นเราก็แทนค่า และเราก็จะพบว่ามันเป็นเศษส่วนที่มีส่วนไม่เท่ากัน เมื่อเป็นเศษส่วนที่ไม่เท่ากัน เราจะบวกจะลบได้ เราต้องทำให้ส่วนด้านล่างนั้นเท่ากันซะก่อน วิธีการทำให้เท่ากัน เราใช้วิธีคอรนอมาช่วยเพื่อให้เกิดการง่ายขึ้น ถ้าอย่างตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างก็จะเป็นส่วนด้านล่างเลข 5 กับเลข 6 เราก็เอาเลข 5 กับเลข 6 มาตั้งไว้ จากนั้นเราก็หาเลขต่ำๆนะคะ ถ้าเกิดใครรู้จักเลขจำนวนจำเพาะ ก็ให้ใช้เลขจำนวนจำเพาะ ถ้าใครไม่รู้จักก็ให้ใช้เลขต่ำๆ อย่างเช่น 2 3 5 7 11 เลขต่ำๆที่ไม่ใช่เลข1อะค่ะ ทีนี้ครูก็เลยเลือกเลข2มาก่อน ครูก็เอา2ตั้ง จากนั้นนะคะ ถ้าเราเอา5มาหาร2มันจะไม่ลงตัว 5หาร2ไม่ลงตัว เราก็ดึง5ลงมาเฉยๆ ต่อไป6หาร2ได้3เราก็เอาผลที่ได้มาใส่ จากนั้นเราก็หารต่อไปอย่างเงี้ยค่ะ ไปเรื่อยๆ จนกว่าปลายแต่ละแถวจะเป็นเลข1เรามาทำของเราต่อเลยนะคะ ครูเลือกเลข5 5หาร5ได้1 3หาร5ไม่ลงตัว ดังนั้นจึงต้องดึง3ลงมาก่อน แล้วครูก็เลยเลือกเลข3หารต่อนะคะ 3เอามาหาร3ได้1เพราะฉะนั้นแล้วปลายแต่ละแถวเป็นเลข1แล้ว ก็ให้เอาเลขที่อยู่ทางด้านซ้ายมือค่ะ ทุกตัว จับมาคูณกันค่ะ เพราะนั้น 2 คูณ 5 คูณ 3 ได้ 30 เลข 30 ที่เราได้จะเป็นส่วนใหม่ ดังนั้นเราก็มาตั้งไว้ก็เป็น 30 กับ 30 นะคะ จากนั้นเอาส่วนใหม่หารด้วยส่วนเก่าจะเป็นเศษค่ะ 30 หาร 5 จะได้ 6 30 หาร 6 จะได้ 5 จากนั้นนะคะ เมื่อส่วนเท่ากันแล้ว เราก็สามารถเอาเศษมาบวกกันได้เลยค่ะ เพราะฉะนั้น 6 บวก 5 ได้ 11 นะคะ ส่วนด้านล่าง ส่วนนั้นไม่ต้องบวกกันค่ะ ดึงมาค่าเดียวเอามาใส่เลย ก็เลยได้ 11 ส่วน 30 จากนั้นเราจะสังเกตได้ว่า มันยังเป็น 1 ส่วน RT อยู่ แต่สิ่งที่ครูต้องการคือ RT เพราะฉะนั้นเราก็กลับเศษกลับส่วนกันค่ะ กลายเป็น RT ส่วน 1 เท่ากับ 30 ส่วน 11 ค่ะ จับหารกันให้เรียบร้อย เราก็ได้คำตอบมาว่า ผลรวมนั้นคือ 2.73 ค่ะ วิธีที่ 2 นะคะ สูตรนี้ใช้ได้เฉพาะกับการต่อขนานทีละ 2 สาขาค่ะ วิธีการก็คือคูณกันหารด้วยบวกกัน เพราะนั้นเรามาเริ่มดูสูตรกันเลยนะคะ เริ่มจากสาขาแรกเป็น R1 กับ R2 ต่อแบบอนุกรมกัน เพราะฉะนั้นนักเรียนก็เขียนบวกกันได้เลย คูณกับ R3 ค่ะ ส่วนด้วย R1 บวก R2 แล้วก็ต้องบวก R3 ด้วยนะคะ ในสไลด์ครูพิมพ์ผิดค่ะ ครูต้องขอโทษด้วยนะคะ จากนั้นหนูก็แทนค่าลงไป คำตอบที่ได้ออกมา เราจะได้ 2.73 เท่ากับวิธีที่แล้วเลยค่ะ ต่อไปเราจะหาค่ากระแสนะคะ ก่อนอื่นเราต้องทำความเข้าใจก่อนว่า แหล่งจ่ายจะจ่ายทั้งกระแสและแรงดันออกมาทั้งหมด แต่เมื่อไปเจอทางขนานนะคะ เขาก็จะแบ่งกระแสออกไป แบ่งในปริมาณที่อาจจะเท่ากันหรือไม่เท่ากันก็ได้ ขึ้นอยู่กับว่าในแต่ละสาขามีค่าความต้านทานมากน้อยเพียงใด ช่องขนานนะคะ เส้นแรกเราก็จะเรียกว่า I1 ขนานเส้นที่ 2 เราก็เรียกว่า I2 จากนั้นนะคะ เราจะคำนวณด้วยใช้สูตรของโอห์มค่ะ กฎของโอห์ม E เท่ากับ I คูณ R นะคะ ทีนี้เราอยากรู้ค่ากระแส เราก็เลยเอามือปิด I เห็น E หาร R เริ่มต้นที่สาขาแรกก่อนนะคะ สาขาแรก I1 เราก็เขียน I1 ไว้ แล้วก็เขียนสูตร E หาร R แต่ทีนี้เรามาดูนะ I1 ผ่าน R1 กับผ่าน R2 เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องเอา R1 กับ R2 บวกกัน ดังนั้นจึงได้ค่าว่า E คือ 60 หารด้วย R1 บวก R2 นั่นก็คือ 2 บวก 3 ได้ 5 60 หาร 5 ได้ 12 ต่อไป I2 I2 เกิดจาก E หารด้วย R2 ขอโทษค่ะ มันต้องเป็น R3 สิ ครูพิมพ์ผิดอีกแล้ว ขอโทษนะคะ มันจะต้องเป็น E หาร R3 เพราะฉะนั้นก็กลายเป็น 60 หาร 6 เท่ากับ 10 แอมป์ค่ะ ถัดมาหา I รวม I รวมหาด้วย 2 วิธี วิธีแรกคือ แรงดันหารด้วยค่าความต้านทานทั้งหมด ก็คือ 60 หารด้วย 2.73 คำตอบที่ได้ 21.98 IT อีกวิธีหนึ่งก็คือการเอากระแสแต่ละสาขามารวมกัน ในโจทย์นี้มี 2 สาขา เราจึงเอา I1 กับ I2 มาบวกกัน คำตอบที่ได้คือ 22 เราจะเห็นว่า ไม่ว่า IT จะคิดด้วยวิธีไหน คำตอบที่ได้จะต้องได้ใกล้เคียงกันค่ะ หลังจากหาค่ากระแสเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาหาค่าแรงดันตกคร่อมกันบ้าง แรงดันตกคร่อมให้ตั้งชื่อตามตัว R เลยนะคะ แรงดันตกคร่อมที่ R1 ตั้งชื่อว่า V1 แรงดันตกคร่อมที่ R2 เรียกว่า V2 และแรงดันตกคร่อมที่ R3 เรียกว่า V3 เราอยากรู้ V เอามือปิด V เห็น I คูณ R ดังนั้นเริ่มต้นที่ V1 ก่อนนะคะ V1 สูตรคือ I คูณ R ที่เราก็มาดูว่า V1 นั้นกระแสอะไรวิ่งผ่าน ซึ่งกระแสที่ว่าคือ I1 นะคะ เราเลยเอา I1 มาคูณกับตัว R ณ จุดนั้นก็คือ R1 เพราะฉะนั้น V1 จึงได้คือ I1 คูณ R1 นะคะ เท่ากับ 12 คูณ 2 เท่ากับ 24 โวลต์ ต่อไป V2 เราก็มาเช็คว่า V2 นั้นกระแสอะไรวิ่งผ่าน ซึ่งมันคือกระแส I1 เราจึงเอา I1 มาคูณกับ R2 นะคะ ดังนั้นอยากจะให้สังเกตกันดีๆ ว่าการหาค่าแรงดันตกคร่อมนั้น ต้องเช็คว่ากระแสอะไรที่ไหลผ่าน มันไม่ใช่ว่าเป็น V2 แล้วจะต้องใช้ I2 เสมอนะ เช็คดูดีๆ เรากลับมาดูเรื่องของเราต่อนะคะ V2 เท่ากับ I1 คูณ R2 ซึ่งคำตอบก็คือ 36 โวลต์ค่ะ ต่อไป V3 V3 ก็เกิดจาก I2 คูณกับ R3 นะคะ พอคูณกัน 10 คูณ 6 ก็ได้ 60 โวลต์ ต่อไปเราจะคิดแรงดันรวมค่ะ แรงดันรวมคิดได้ 2 วิธี วิธีแรกก็คือ เอา IT คูณกับ RT IT เราได้ 22 คูณกับ RT คือ 2.73 เพราะฉะนั้นคูณกันแล้วได้ 60.06 โวลต์ค่ะ อีกวิธีใช้การบวกกัน วิธีการก็คือให้ไล่จากแหล่งจ่ายนะคะ วนกลับมาที่แหล่งจ่าย เพราะฉะนั้นเราก็เริ่มไล่นะคะ จากแหล่งจ่ายวิ่งไป เห็นขนานทางแรกนะคะ เราก็วิ่งลงมาผ่าน V1 ผ่าน V2 แล้วก็วนกลับไปที่แหล่งจ่าย เพราะฉะนั้นวิธีนี้ใช้ V1 บวก V2 ค่ะ บวกกันแล้วได้ 60 โวลต์พอดีเลย ต่อไป เหลือ V3 ค่ะ ก็ให้วนจากแหล่งจ่ายใหม่ วิ่งไปที่ช่องขนานช่องที่ 2 นะคะ แล้วก็วนกลับมาที่แหล่งจ่าย ดังนั้นเราก็จะเห็นว่า VT เท่ากับ V3 และเมื่อดูคำตอบโดยรวมแล้ว VT ไม่ว่าจะทำด้วยวิธีไหน ก็จะได้เท่ากับแรงดันที่แหล่งจ่าย แบบนี้แปลว่าคิดถูกต้องค่ะ ตอนนี้เราคำนวณหาค่าทุกค่าจบแล้ว ก็พูดถึงแบบฝึกหัดกันนะคะ แบบฝึกหัดแรกครูกำหนดค่าตายตัวมาให้ แต่ข้อที่ 2 ใช้รหัสนักศึกษามาเป็นโจทย์นะคะ ถ้ายังไงทำเสร็จแล้วอย่าลืมส่งกันนะคะ